สวัสดีค่ะเช้าๆก็มาเกี่ยไก่นะพร้อมกับจอมส้นนี่แหละ ไล่ไก่อยู่นี่ <laughs> การสือว่าเบิ่งคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเมชิตาเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เขามาติดตามเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิเป็นประเทศไทยของเมชิตา หรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะโอ้ยอย่าเห็นไหมนี่อีแพนด้า ขนาดตีได้เนี่ยสิมันกระโดดใส่แม่ให้หยัง ตื้อค่ะพี่น้องเอ้ย ยัง ยัง ยิ่งโตยิ่งซน คุณน่ะคุณน่ะน้องเพิ่นก็ได้ อ่ะสิกินข้าวสารน้ำไก่เอาก็กินสิล่ะ เย็นดื้อหลาย เรียกว่ากินได้ นะ เรียกว่ากินได้ไปมึงไปใส่ อีหลอดไปใส่นี่อีหลอดไปใส่ ไป ดี ไก่ว่าได้กินดีหรอก ตัวขาวๆนี่ไปไล่เขายังลูกฮะ ฮะ โอ้ย ตี ตี ดีอะไรไก่กินลูกไก่กิน คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เนาะจ้ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเมชิตาเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เขามาติดตามเนาะค่ะเนาะว่าจะเป็นประเทศไทยของเมชิตาหรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ให้อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนนะคะเด้ออย่าเก็บอย่าไข่อย่าจนร่ำร่ำรวยๆ ขอกล่าวเข้ามาสวัสดีจ้า